บัดนี้ ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว พิธีการสถาปนาคณะกรรมการสโมสร สี่สิบ สโมสร ภาค สามสามห้าศูนย์ โรตารีสากล จะเริ่มดำเนินการ ณ บัดนี้
สวัสดีค่ะ ดิฉันจงชนกพัชรประภากร ชื่อเล่นว่าหน่อยนะคะ ปัจจุบันทำอาชีพรับซื้อขายรถยนต์และรับจำนองขายฝากบ้านที่ดิน บริษัทมิลเลียนคาร์อิมพอร์ต ศูนย์รถยนต์ออโต้เทรดเบนซ์ เอ เก้า อยู่ถนนเลียบด่วน เซ็นทรัลอีสต์วิลล์ เพื่อนๆสามารถปรึกษาเรื่องรถและบ้านที่ดินได้นะคะ ทางด้านครอบครัวสามีคือคุณอภิพัฒน์พรกำพลรัตน์ท่านเป็นนักธุรกิจ แล้วก็เป็นประธาน Harley เอช ดี มีน มีลูกด้วยกันสองคน คนโตช่วยดูแลกิจการรถยนต์อยู่ คนเล็กยังอยู่ประเทศอเมริกาค่ะ กิจกรรมดีเด่นที่ดิฉันภาคภูมิใจ ดิฉันได้นำคณะกรรมการรุ่น หนึ่งหนึ่งเก้า ร่วมกันทำกิจกรรม ซี เอส อาร์ ที่จังหวัดระยอง และมอบทุนการศึกษาให้แก่เด็กโรงเรียนที่ระยอง บริจาคให้กับสภากาชาดไทย หนึ่งแสน บาท บริจาคให้กับโรงพยาบาลศิริราช ห้าหมื่น บาท ผลงานที่ดิฉันภาคภูมิใจ ดิฉันได้จัดงานฉลองศาลตาตั้งพร้อมหารายได้ นำคณะกรรมการรุ่น หนึ่งหนึ่งเก้า เข้าเฝ้าสมเด็จพระเทพณวังสะปทุม และถวายพระพรช่องห้า รางวัลบำเพ็ญประโยชน์ ดิฉันได้รับรางวัลสตรีไทยดีเด่น จากสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์ รางวัลอาสาสมัครดีเด่น รางวัลเจตนาดี รางวัลแม่ดีเด่น เป็นความภาคภูมิใจที่ได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระเทพและรับรางวัลจากสมเด็จพระนางเจ้า และได้มีโอกาสเข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราช กิจกรรมของกรรมการรุ่น หนึ่งสองศูนย์ คณะกรรมการรุ่น หนึ่งสองศูนย์ ร่วมประชุม ดี ซี ที่พัทยา และบริจาคให้กับสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชูปถัมภ์ ดิฉันได้จัดงานวันสงกรานต์รดน้ำผู้ใหญ่เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน พร้อมทั้งคณะกรรมการรุ่น หนึ่งสองศูนย์ ต้องขอขอบพระคุณคณะกรรมการรุ่น หนึ่งหนึ่งเก้า กราบขอบพระคุณคณะกรรมการรุ่น หนึ่งสองศูนย์ ด้วยจิตเป็นกุศลขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงและมีความสุข สวัสดีนะคะ
Our Rotary dreams come true. The magic of Rotary is you.
ลำดับที่ ยี่สิบแปด สโมสรโรตารีแบงค็อกนิวสกาย ปี หนึ่งหนึ่งเก้า นำโดยนายกก่อตั้งจงชนกพัชรประภาพร ผู้ช่วยผู้ว่าการภาคสุชาญขำจร และท่านยังได้สละบำการบำเพ็ญประโยชน์ในปี หนึ่งสองศูนย์ ท่านนายกก่อตั้งจงชนกพัชรประภาพรอีกหนึ่งปีนะคะ และผู้ช่วยผู้ว่าการภาคพรทิพาประดิษฐ์สุขถาวร
และบัดนี้ท่านนายกสโมสรทั้ง สี่สิบ สโมสร จะได้มารวมใจเป็นหนึ่ง จุดเทียนร่วมกัน และกล่าวคำปฏิญาณพร้อมกัน เพื่อจุดเทียนแห่งความมหัศจรรย์ ให้โชติช่วงตลอดปีบริหาร
ข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่า จะปฏิบัติหน้าที่และรับผิดชอบ ตามธรรมนูญและข้อบังคับโรตารี่ อย่างเคร่งครัด จะปฏิบัติตนด้วยอุดมการณ์ บริการเหนือตน ยึดมั่นในคุณค่าของโรตารี่ ได้แก่มิตรภาพ การบำเพ็ญประโยชน์ ความหลากหลาย ความมีคุณธรรม และความเป็นผู้นำ จะกระทำการใด จะพิจารณาอย่างรอบคอบ โดยยึดหลักสี่แนวทางว่า เป็นความจริง อิงเที่ยงธรรม นำไมตรี ดีทุกฝ่าย ข้าพเจ้าจะขอปฏิบัติตน ตามรอยพระยุคลบาท แห่งองค์อุปถัมภก แห่งโรตารี่ในประเทศไทย พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ผู้ทรงพัฒนาประเทศชาติมาตลอด เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองราชย์ และตลอดพระชนชีพของพระองค์ ให้เกิดประโยชน์แก่ชาติบ้านเมืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ข้าพเจ้าจักธำรงไว้ซึ่งความมีเกียรติ และศักดิ์ศรี ตลอดเวลาแห่งการเป็นนายกสโมสร และการเป็นโรแทเรียนที่ดี ของข้าพเจ้าสืบไป